สบายดีสบายด <c oughs> ีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบพ่ับป้าจอยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องไงเนาะยินดีต้อนรับกระชูช่องป้าจอยเด้อพี่น้องไงเนาะโหลยโดดได้บ่ได้บ่ขานมาหลายบอโดฮะ Lối đó. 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 đó Đấy, đó đấy, đi lại Bài phải không?

cha bộ đội à vâng cha vâng để hành ว่าหนาวบ่บเอ,อ้ยอ้ยหนาวบอบอ่แม่เม่ใส่ถุนข้าวให้นะลมออกสองมือแล้วพี่น้องแล้วนะอ่ะเม่จับหาพิษพิษอ่านบอล Cô làm ăn lưới Cô làm ăn lưới Cô

อย่างนัว่าหนังแห้งหรือกป่าไม่ใช่ก็จะเอาแพ้เห็นนั่นน่ะว่าแต่ก็จะเอาแพปิดหน้าปิดตานั่ยน่ะ lâm <ciffs> <nên Mechan> đi <representatives> uh, là ba ờ đi ờ ờ ờ đi là ba ơ cha đấy, ơ cha, thế ơ ơ Bao ku bụng bắp bạp tay. Chu bụng kao bụng kao bạp đi. A A A ơi! A chuan! A hương mày săn! Ui! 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 ว่าคือเริ่มดีแท้คือเริ่มดีแท้เฮ้ยว่ากือเริ่มดีแท้เฮสร็จตัวเลววยเพือนหางกแ็แล้วกันอนอีกอย่างหนึ่งนอนหากระตือ มาวะเ้ยเ้ย<ๆ>จะบกกบจบกบเ็บกกบกบอันนี้บะลูกก,บก็บก,กบกบะกบกบกบแท้อันนี้ล้เทา,า,าวนี้ก็ไม่ได้ถืขอข่ามันมีปัญหาเราเห็น

哎。 ยั็นดิน้เมาส่หอ่ ลดลินดีแล้วลินอีแล้วลินีแล้วนี่ แมวมอหนองหายบอยี่ใดจีคามมอฮึคัมมอแมวแมวมอหายบอมาดูบ่อ,บอนฮึฮึเบงแมวฮะนองแต่แขงเน้เนอ,อ,อนนต่แขง,นนแขงเ,เ,นเนาาเหมเต็จุดเ bước xuống biển quá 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 ได้สิให้ไวเชียวบอ,นนอ๊ะเมือนน่อดิ่ดนนะบอ๊ะนะเมื่อดิ่นนะบอลอดูบอ๊อดูเอ้ยเมื่อดิ่นนะบอลอดูยูยูเมื่อดิ่นนะบอเฮ้ยนะ

เอ๊ะจะเอ๊ะขอมาทาั้งทีเอ็งมึงอยู่หาละขอมาทาั้งที่มึงด้วยขางนี่เพิ่มมนโมขนาดอยอมาน้องข,องของางขาง่านง่ายค่ะขางพี่เพิ่นขนาดหนพฟาเอ้ยเจะละ๊ลูก เมืองยังดอพี่แม่อย <asteroid. S 1> <siglo>. ู่พี่ตุ่ด่ตุ่ดาเอ้ยพี่แม่อยู่ท้างพี่ดพี่พี่แม่อยู่พี่ดุพี่พี่หันมาพี่พี่พี่แม่อยู่พี่ดุแม่อยู่พี่ดิงเอ้ยแม่อยู่พี่ชิปแหนมปังแหนมแหนมจะข่า้องเลยพี่น้องเลยนะที่แหนมไปทางนั้น หองก็จ h ยอยู่งนขนะึเนาะยายจะขอบไปบ้านอยู่บนอยู่บนนอนมาลูกบอกบอ,บอ,อยายจะขับบนนอนนะมาลูกบอกบอนอนบอ ออกออกมาลูกด่าแขนนะออกมะออกมา,ออกมาข้างนี่ออกออกมาลูกละเออนั่นแหละเออนั่นแหละกำลังสีอยากไปพี่น้องเลยถ้ากลับไปว่าไรเนาะออก,กำลังกลุบกรุ นายบูุูเบิงเบิงเบิงแขนเสือมนะเบิงเบิงจะจับเอกขนาดก็ <laughs> Đúc ơi Đúc yên ơi Đúc Phá Phi mẹ Đúc ơi Đôi Đúc đôi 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 Mẹ cho Đúc Yên พี่พี่พี่แม่อยู่พี่ดูหันมาพี่อจ้ะเออจ้ะเอใส่ลูกใส่ลอยดุลอยพี่แม่อยู่พี่แม่อยู่พี่ย,พยังโมไลวุดุบ่ đồ đó bài đâu lúc đó y là chú chủ chủ lúc y là cái hiện đấy mà còn y là kham nó này, này y là cái hiện đây này chủ chủ đâu này y là kham mẹ này này đó con kênh của mẹ mà đâu พี่พี่พ,พี่แม่อยู่พี่จ้าอีจ้าอีอีไงยิงฟาเอ้ย,ย,ย,ยจ้าอีพี่ดุจ้าอี หมุนมาหมุนมาหมุนมาหาแม่พี Why? Why? ่มาไหมมาไหมมาพี่มาพี่มาพี่มาทางแม่อยู่รู้ไหมมาเลยมาเลยหมุนมาหมุนมาเลยเฮ้ยเออเออ กะคอยมาลูกกะคอยมดไ้พอไ่าฉันพอบ่พอบ่ bò Nhạc nhạc cả hiện đại đâu đó to bay được cái hiện đại đâu đúng không mừng ý là cái hiện đại Đấy Cả mười โอเคจะเอากระชิจบคิดเพียงสำมีก่อนก็ขอบุณขอบคุณป้าลุงเอฟซีทุกท่านเด้อที่เข้ามารับชมคิปป้าจอยเรื่องแต่ต้นจนจบเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยเนานะโดยที่ปกดขขำโฆษณาตลอดมากนะพ่อแม่พี่น้องเลยติดตามน้องวัฒนาหรือว,ว่าน้องอิงฟ้าน,นั่นเองนาอพ่อแมนะ่พี่น้องเลยขอบคุณขอบคุณได้หลายเด้อเอฟซีทุกท่านเนาะป้าลุงทุกท่านพี่น้องเลยเนาะที่เข้ามารับชมตลอดมาเนะพ่อแม่พี่น้องเลย มีแต่ขอบคุญขอบคุณเนาะมียังตอบแทนหวยพี่น้องเงิยรวยเนาะจบไปแล้วก้าวเข้ามาสบายดีดูจ้าดูจ้านไหมจ้าวันนี้เหงน่อเยอะดูจ้า